โอเคครับ สวัสดีครับ ก็หลายพื้นที่ก็เข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับ ปลายฝนต้นหนาว เป็นช่วงที่ ตากเกี่ยวข้าวแล้วก็ตากข้าวกันพอดีนะครับ บางคนก็ กำลังตากข้าวฝนก็ตกเทใส่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้พามาดูต้นนี้นะครับ อันนี้มีดแรกนะครับ นี่กรีดเมื่อต้นปีเมื่อเมษานะครับ แล้วก็มาถึงนี่นะครับ รู้สึกว่าจะ มาสักประมาณนี้แหละนะกรีดเหลือประมาณนี้ ดูสังเกตจาก มันเริ่มเข้าแกนนะครับก็เพราะว่าขยับมีด เข้าไปหาท่อน้ำยางนะครับ เหตุที่ขยับเพราะว่ายางตรงกลางมันไม่ค่อยออกครับ ไม่ค่อยออกมันจะน่าตายก็เลย ขยับไปทีนี้ จนแน่ใจว่าไม่ไหวแล้วเริ่ม อาการมันเริ่มลุกลามนะครับจาก แค่นี้ไม่ออกมันก็เริ่ม ขยายออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคือ น้ำยางจะไม่ไหลผมก็เลยพักนะครับ พักนี้ไม่ใช่พักกรีดนะครับผมมากรีดฝั่งนี้ มาดู กรีดฝั่งนี้ ทับหน้าเก่าครับ อันนี้เป็นต้น251นะครับ พักหน้าเก่าแล้วก็มากรีด มันก็ไหลดีอยู่ ไหลใช้ได้เลยแล้วก็ ให้มันลงมานี่เลยครับ ทีนี้ เมียครับ ผมฉีดพ่น น้ำหมักนี่ครับ เคล็ดลับที่ผมทำก็คือ ผมผสมกับไอ้ขมิ้นนะครับน้ำหมัก คือผมหมักขมิ้นไว้ต่างหากแล้วก็เอามาผสมกับน้ำหมักนะครับ ผสมขมิ้นต่างหากมา หมักขมิ้นต่างหากแล้วก็ค่อยเอามาผสมกับน้ำหมักน้ำหมักก็เหมือนเดิมนะครับทั่วไป น้ำหมักปลาเนี่ยเพราะว่าผมสามารถหาวัตถุเองได้ก็คือปลา เอามาผสมพ่นครับแล้วก็ มันก็เริ่มออกมาดีขึ้นนะครับ ออกมาดีขึ้นดีขึ้น เหตุผลนะครับที่ผมใช้ขมิ้นนะครับเพราะว่า จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ในขมิ้นเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งชื่อฟลาโวนอยด์นะครับชื่อสารฟลาโวนอยด์ มันไปตรงกับ อะไรอะ ฮอร์โมนตัวหนึ่งของยี่ห้อหนึ่งที่ใช้ดีมากเลยนะครับ ของแต่ว่าเขาขายค่อนข้างจะราคาโหดไปหน่อยครับผมก็เลยพยายามหาว่ามันมีตัวไหนที่มีสารตัวนี้ ก็เลย ปรากฏว่ามันมีขมิ้นนะครับ ขมิ้นก็เลยเอามาหมัก ตอนแรกนะครับ ผมใช้ ขมิ้น ใช้ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่า ประมาณ5หัว6หัวนี่มาหมัก คือเอามาตำให้ละเอียดครับ แล้วก็หมักคู่กับ กากน้ำตาลแล้วก็ EM แค่นั้นแหละครับ ประมาณ15วัน EM ก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรครับก็หมักประมาณ15วัน แต่ว่าใน ข้อมูลที่ผมได้มาคือเขาให้หมัก กับ เหล้านะหมักกับเหล้าเพราะว่า มันจะทำปฏิกิริยาดึง ไอ้ฟลาเวนอยนี้ออกมาได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะทำกลัวมีปัญหากับหน้ายางก็เลย โอเคก็เลยลองดูก็ อาการมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็เอามาเล่าแบ่งปันกันฟังครับ คือขมิ้นก็คือที่เราใช้ก็มันแก้ลดคันลดอะไรนะ มันแก้เชื้อราครับ ที่สังเกต ช่วงฝนนี่ ยางจะเริ่มเป็นรายชมพูนะครับ เริ่มเป็นรายชมพูผมก็เลย พ่นนะตอนนี้รายชมพูหายแล้วนะ ขมิ้นมันช่วยลดปัญหา รายชมพูด้วยนะครับ แล้วก็นี่มีดแรกนะครับ มีดแรก ก็โอเคอยู่นะครับ มีดแรก จากหน้าที่เริ่มจะตุยแล้วนะครับ มาดูต้นนี้อีก ต้นนี้ เปลือกแตกนะครับเปลือกแตก นี่ก็กรีด251เปลือกมันบางนะครับกรีดหน้าสองกรีดซ้ำหน้าสองนี่ มันจะเข้าแกน ก็เลย นี่เป็นหน้าเก่านะครับเพิ่มกรีดทับลงมาครับ ก็เลย มันเข้าเกณฑ์เยอะก็เอาลงมากรีดข้างล่างนะครับ นี่ครับ ก็มีแตกเหมือนกัน ก็โอเคครับ พอได้จากต้นส้มๆนี่ครับ อันนี้ยังไม่ ต้นไม่สมบูรณ์ครับไม่ใช่ต้นสมบูรณ์ แต่ว่า ความอยากรู้ความอยากลองของตัวเองนะครับ มันมีเยอะนะครับ ต้นที่ไม่สมบูรณ์นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ ครับ นี่มีดแรก ต้นนี้นี่ตั้งแต่ เปิดกรีด ปีแรกเลยครับ กรีดจากข้างบนถึงข้างล่างเลยนะปีแรก น้ำยางออก ไม่คือหรอกครับ แต่ก็ฝืนกรีดครับ ออกบางวันก็ช้อนเดียวมั่งครับ หยดน้ำตาเทียนมากครับ ผมก็ บำรุงดูแลมันปกติ ก็ฉีดปุ๋ยฉีดยาให้มันปกติครับ มันมีหลายต้นนะครับ ที่ผม กรีดซ้ำหน้าสองครับเหตุที่ผมไม่กรีดหน้าใหม่ เพราะมันแบ่งเป็นสามหน้าเพราะผมเสียดายครับ เสียดายกลัวมันจะ มีรอยเยอะรอบต้นไม่ชอบนะครับ ส่วนนี้ครับ ปลวกขึ้นต้นยางครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบให้ปลวกขึ้นต้นยางนะครับปลวกไอ้ปลวกแบบนี้นะครับไม่ใช่ปลวกขึ้นไปทำรังข้างบน เหตุผลว่ามันจะกินพวก เศษเปลือกมันนี่นะทำให้ต้นมันดูสะอาดดีนะครับผมชอบ จะเห็นความต่างกันนะครับ มาดูกัน ยางที่ไม่ทา ยาเร่งนะครับ ช่วงนี้ เปลือกมันจะ นวลเหลืองนวลนะครับมันสวย คือมันไม่ดำไม่คล้ำให้เห็นครับจะสวยมาก ครับ นี่ ขายเมื่อวานก็ได้ไป420 กิโลนะครับ10 ไร่4 มีด ครับ420ก็เฉลี่ยวันละเท่าไหร่105 กิโลถือว่ายังน้อย ถ้าปกติก็เฉลี่ยที่วันละ120ถึง130 กิโลนะครับ อันนี้ก็โอเค หนักนะครับ ดูหน้ามันยังเนียนครับ น้ำยางหนัก ใช้ได้เลย เพราะว่า ผมพ่นให้มันดุนะพ่นน้ำหมักพ่น ไอ้น้ำขมิ้นเนี่ยผสมนะครับพ่นให้มันดุ เพราะว่าหน้านี้ฝนมันแผ่วแล้วทีนี้ก็ น้ำมันจะมีแต่น้ำเลี้ยงมันจะ เนื้อยางไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ นี่ครับ มันก็ออกไม่ถล่มทลายอะไรหรอกแต่ว่า โดยรวมแล้วมันก็โอเคนะครับออกมากออกน้อย นะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาพ่นไป วันนี้แบกถังมา2 ถังพ่นคนเดียว นี่นะครับ อันนี้ขึ้นหน้าใหม่นะครับ หน้าเก่าในสุดปัดเลยนะครับ อันนี้จากบนลงล่างนะครับ 7 ปีเลยนะครับ ถึงโคนเลยนะครับ 7 ปีถึงโคน นี่ของปีนี้ บริเวณนี้นะครับ ลงมา นี่ของปีที่แล้วนะครับ เบ็ดเสร็จนี่เข้าปีที่ 8 นะครับ ขึ้นหน้า 2 นี่หน้า 3 การไหลก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่ครับ บำรุงดูแลดีๆ นะครับ ครับ มาดูนะครับ บางคนนี่ โอ้ ไหลดีมากนะครับ ช่วงนี้นี่ยางหน้าหนาวนะครับ ยาง 600 นะครับ ยกนิ้วให้เลย ผมว่ายาง 600 ออกดีแล้วนะครับ ยางกาญจนาเนี่ยตัวดีเลยนะครับ ที่สวนมีอยู่ไม่กี่ต้นนะ แต่หน้าฝนนี่ไม่ไหลเลยนะครับ ไหลน้ำตาเทียนนะครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้ถ้วยใหญ่ครับ ถ้วยขนาดนี้ ถ้วยน้อยนี่ ถ้วยกลางนะครับ เมื่อก่อนน่ะ ไม่ถึงครึ่งนะครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาใส่ถ้วยใหญ่ ไม่งั้นมันจะล้น เพราะว่ากาญจนาผมสังเกต มันเนื้อจะแข็งและก็แน่น แน่นมาก ได้น้ำหนัก แล้วก็ แต่ว่ามันจะไหลดีเฉพาะหน้าหนาว ไม่เหมือนยาง 600 ไหลโอเคใช้ได้ ทั้งฤดูนะครับ แต่โดยรวมแล้วหน้าหนาวถือว่าดีนะครับ เหมาะกับการปลูกทางเหนือนะครับ กาญจนา อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ จากที่เห็นมันไหลดีนะครับ มันชอบอากาศเย็นจริงๆ 251 นี่ครับ ไม่หวือหวา แต่ก็สี่มีด โดยปกติก็คือสี่มีดเต็มถ้วยขนาดกลางก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับ แต่บางเจ้านี่มีดเดียวหรือสองมีดเขาก็เต็มแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นถ้วยใหญ่นะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ดูแลรักษามัน บำรุงดูแล ก็วันนี้ก็แวะมาพูดคุยทักทายนะครับ เพราะว่าไม่ได้แวะมานานครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าโซเชียลเท่าไหร่ เครียดเรื่องการบ้านการเมืองนะครับ เครียดเรื่องไทยเขมรรบกันอยู่ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วผมจะเข้าบ้านต่อ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ